ครับ สวัสดีครับ ผมช่างบอยร้านลุงพจน์เฟอร์นิเจอร์ไม้เก่าครับผม วันนี้ครับผม มาส่งงานดึกนะครับผม มาประกอบศาลาสองชั้นนะครับผม มาที่วัดแตงเมครับผมอำเภอมะขามจังหวัดจันทบุรีนะครับผม ซึ่งหลังนี้เอามาทำเป็นหอระฆังนะครับผม ครับ อันนี้น่าจะมืดแล้ว น่าจะชมรายละเอียดไม่ได้ เดี๋ยวคลิปนี้ผมขอไปสัมภาษณ์ทางท่านเจ้าวาดแล้วก็ไวยากรณ์ของทางวัดนะครับผม โอเคครับผมไปชมกันเลยครับ ครับผมครับ ตอนนี้ก็ได้มาอยู่กับไอ้ท่านเจ้าวาดนะครับ แล้วก็คุณน้าชื่อ
คือศิลป์มายาวัจกร
อ๋อครับผมนี่ครับผมที่ว่าจะมาสัมภาษณ์นะผมคือก่อนอื่นเนี่ยผมจะขอถามว่าไอ้ทำไมถึงได้เห็นไอ้คลิปผมใน YouTube เนาะครับผมครับ แล้วก็เรียกว่าอะไรอ่ะสะดุดตรงไหนของงานของทางร้านนะครับผมขออนุญาตครับผม
พอดีวันนั้นอยู่ดีมันก็เด้งขึ้นมา
อ๋อครับผม
เด้งขึ้นมาก็เลยเอามาให้โยมเขาดู
ครับ
มันอยู่ดีมันก็ขึ้นมาเพราะว่าตอนที่ทำกุฏิก็ดูเรื่องพวกงานน็อกดาวน์อะไรเนี้ยอยู่
อ๋อครับผมครับ
ก็เลยพอดีขึ้นมาก็เลยเอาให้โยมดูโยมเขาก็เลยสนใจ
อ๋อ
ก็เลย
อ๋อ
ปรึกษากันไม่นานก็ติดต่อไปที่โยม
อ๋อครับผมเนี่ย
นะ ใช้เวลาประมาณ2 อาทิตย์
2 อาทิตย์ใช่ไหมครับอ๋อในการคุยกันใช่ไหม
ใช่ ใช่ในการคุยกัน
อ๋อ แล้วทีเนี้ยวันเนี้ยที่ผมมาผมสะดุดตามากเลยนี่
อืม
คือป้ายด้านหลังนะครับผม
อืม
ซึ่ง <chuckles> ไอ้ผมเห็นเฮ้ยมันเป็นรูปผมซึ่งผมไม่รู้ว่าทางวัดอะก็คือดูผมจากยูทูบแล้วก็ครับติดต่อไปแล้วก็แคปหน้าจอเนี่ยพรินต์เป็นรูปออกมานะครับผม
อ่า แคป ใช่
ครับเนี่ยจนได้มาคุยกับคุณน้านะครับผมนี่ครับถึงได้รู้ครับผม
ครับ
ครับผมว่าก็คือกว่าจะได้มาเป็นหลังแบบนี้นะครับผมก็เนี่ยก็อยากสัมภาษณ์นิดหนึ่งครับผมครับผมขอสัมภาษณ์คุณน้านิดหนึ่ง
ก็ตามที่ท่านพระอาจารย์เล่าเบื้องต้นนะครับ
ครับผม
เห็นจากใน YouTube แล้วก็มาปรึกษากับทางคณะกรรมการวัดกัน
ครับ
นะครับก็เห็นว่าราคาก็เหมาะสมแล้วก็ตรงกับสิ่งที่เราต้องการ
อ๋อครับผม
พอดี นะเรามีงบประมาณขนาดนี้แล้วก็ดูสวยงามนะครับดูสวยงามเราก็เลยสรุปว่าก็ประสานไปยังช่างที่มาก่อสร้างภายในวัดด้วยพอดีเขาบ้านคนสุรินทร์เหมือนกัน
ครับ ครับ อาครับผมครับผมครับ
นะช่างก็อยู่สุรินทร์พอดี
ครับผม
ก็เลยได้ดำเนินการ
ครับ
นะแล้วก็ช่างก็ทำมาให้อย่างดี
ครับ
นะต้องขอบคุณช่างด้วย
ครับ ครับผม
นะครับดูแลลูกค้าดีมาก
ครับผมเป็นไงครับฝีมือเป็นไงบ้าง
นะครับ สวยครับสวย
พอใช้โอ้สวยถูกใจนะโอ
ครับครับถูก้ใจ
ครับผม
นะครับ
ตรงปกอยู่
ตรงปกอยู่นะครับโอเคครับผม
<laughs> แล้วดูจากเวลาสมมติว่าช่างไม่เอ่ย
ก็
ก็เรียกอะไรนะที่เราทำ สิ่งก่อสร้างงานที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
ตอนที่เขาทำสีให้ก่อนกลับเนี่ย เขาไม่ได้รับผิดชอบให้เราขนาดนี้นะอันนี้ยังแอบชมน้องในใจเลยว่าเออ
อ๋อ ครับผมครับ
ดูแลเรื่องสีเรื่องอะไรให้อย่างดีเลย
ครับผม ครับผมอ๋อ
นะครับครับขอบคุณมากทั้งทีมงานด้วย
โอ้ขอบพระคุณ ครับผมครับผมโอเคครับผมก็เต็มอิ่มกันเลยนะครับคลิปนี้ครับผมก็ ครับผมสุดท้ายนี้ก็ขอกราบขอบพระคุณพระคุณเจ้ามากครับผมแล้วก็ น้ามากครับผมที่ช่วยอุดหนุนครับผมครับผมศาลาสองชั้นครับซึ่งมาดัดแปลงเป็นหอระฆังนะครับผมซึ่งก็หวังว่าในอนาคตนะครับผมจะได้มาส่งอีกครับผมตรงนี้
เดี๋ยวทางวัดมีอะไรก็จะประสานไปติดต่อไป
ได้ครับผมขอบพระคุณมากเลยครับโอ้
ครับ
ครับผมโอเคครับผมขอบพระคุณมากครับผมครับครับผม
ครับครับ
ปลอดภัย
ครับผมสาธุครับผม โอเคครับผมนี่ครับผมเต็มอิ่มกันเลยคลิปนี้ครับผมก็ลูกค้าท่านใดนะผมสนใจอยากได้ศาลาสองชั้น มาดัดแปลงเป็นหอระฆังอะไรอย่างนี้ครับผมหรือซื้อถวายวัดอะไรเงี้ยครับผมครับติดต่อหาช่างบอยได้เลยครับที่เบอร์ 089 744 6209 นะครับผมทักมาคุยกันได้ครับผมโอเคครับคลิปนี้ขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ